อย่าจับอย่าจับอย่า
ไม่ออกหมดจด
เจ๊เรามึงตัวเตี้ยเราก็ต้องทำคออย่างงี้ไง
อย่าลืมซับในอย่าลืมซับมันอย่าลืมซับตะไคร้ อย่าลืมกด subscribe ถูกแล้วให้ถึงหนึ่งล้าน sub สวัสดีค่ะทุกคน Bew Varaporn นะคะ ตอนนี้ก็คืออยู่ที่ออฟฟิศนะคะทุกคนแล้วก็
ทำงานมันเครียดมากเลยเดินออกมาข้างนอกนะคะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ย เราจะหาอะไรสนุกสนุกทำกันตอนอยู่ออฟฟิศนะคะทุกคนถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วตริง เราอ่ะจะให้เพื่อนๆมีส่วนร่วมในการกระทำชำเราโบนะคะเพราะว่าวันก่อนทุกคน
กูถามคำหนึ่งนะ จะมีใครในโลกนี้ที่สามารถเอา คิว แอนด์ เอ ของคนอื่นอะไปตอบเองได้
เดี๋ยวขึ้นให้ดู
พี่เราพี่เราสอบผู้ชายพี่เรา
เป็นเรื่องเป็นราวรู้สึกว่าแบบไม่ได้ดิฉันต้องเอาคืนตอนนี้เราก็เลยมีการนัดแนะนะคะกับเพื่อนๆใน ไอ จี Story ว่า
ติดตาม ไอ จี Story วันนี้ให้ดี เดี๋ยวมีอะไรให้น้องๆเพื่อนๆทำกันสนุกนะครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลซิ
ฮัลโหล
ซิสว่า
อยู่ไหน
อยู่ my home
อยู่ home
มึงซ่อน story กูเหรอ
ซ่อนอะไรวะ
มึงซ่อน story แม่กูเห็น story มึงเหรอ
รู้ได้ไงเจ๊ไม่ได้ลงอะไรเลยวันเนี้ย มันรู้ได้ไงอะใครไปบอกมันอะ แล้วคือหามากคืออะไรปะ story เข้าไปดูอันแรกคือมีคนบอกว่าอะไรให้ทำอะไรโบเลยปะอัดถั่วดำ แต่นี่ไหนโบโบมาดูดิจะเอาอะไร มีแต่อันแรกปวดท้องว่ะ มึงเป็นอะไรเนี่ยเร็วๆเอาอะไรแต่นี่เลือกก่อน ส่วนไหนเหมาะกับโบ
โอ๊ย
อะไร ไม่เอากล้องมาถ่ายเลยบอกว่าสูตรไหนเหมาะกับโบอันนี้ของแจ้นะไม่ใช่ของโบนะ แจ้เคยรีวิวในบีโอเลที่ชอบตัวเนี้ย เนี่ย
อ่ะโบทักทายเพื่อนๆหน่อยครับ
เอาชอบสูตรไหน
ก็บอกว่าจะเอาออกมาดูจะเก็บทำไม
มีพิรุธแล้วเนี่ยคือเสียกับแจ้เหรอปูมีความสุขอะทำไมเอามา
เฮ้ยก็บอกว่าจะดูจะดู จะเก็บเข้าไปทำไม
เอามา ไม่เก็บมา
สวัสดีค่ะดิฉันผู้โดนแกล้งในวันนี้
จะโดนอะไรนะ
เฮ้ย
อย่าคุยกับโบ กินเค้กก่อน
อ่ะแล้วแต่แล้วแต่ เพราะว่าเดี๋ยวโบต้องออกไปทำงานไง
ทำไมมาไม่รู้นี่
แกล้งเมินเหรอ ไป อย่าเจ๊อย่าโบเจ็บไปหมดเลย
กูเหมือนโดนแกล้ง
โอ๊ยเป็นอะไร
ตอนนี้เป็นไง
ตอนนี้ แยกย้ายค่ะทุกคนไม่ถูกกันแล้วตอนนี้ หลังจากที่เราสงบศึกเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนตอนนี้คือโบเนี่ยออกไปซื้อของข้างนอกนะแต่จริงๆถามว่าโกรธไหมก็นิดหน่อยนะ นี่นะคะทุกคน surprise box ไปช็อปมาจากท็อปนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาเซอร์ไพรส์โบในวันนี้แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ดูกันว่า ข้างในมีอะไรบ้างแล้วนางจะตกใจแค่ไหนนะทุกคน ทุกคนคะตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เราพักยกพักศึกกันแล้วเรียบร้อยนะคะตอนนี้เราก็ได้ทำการ
ทำอะไร
คาราบาว
โทรศัพท์
อ๋อโทรศัพท์ แล้วได้ทำการชักชวนนางนะคะหลอกล่อครั้งสุดท้ายแล้วนางก็คือยังคงไม่เชื่อใจเราแต่ว่าครั้งเนี้ยเราไม่ไม่ได้ไม่ได้แกล้งน้องแล้วนะเป็นเซอร์ไพรส์แล้วของมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวดูว่างอนอยู่ไหมเอ้ยน้องสุดที่รัก
อย่าจับอย่าจับอย่า
โบอย่าพึ่งโบอย่าพึ่งมานี่ก่อน
ทำไม
มานี่ก่อนมานี่ก่อนปิดตาต้องปิดตาถ้าเป็นธรรมเนียม
ไม่เอาไม่เล่นเจ๊ชอบแกล้งโบโบเบื่อแล้วนะ
ไม่
อย่าจับเจ๊แล้วมึงตัวเตี้ยแล้วกูต้องทำคออย่างงี้ไง เฮ้ยเอาอะไรมาแกล้งอย่าเจ๊ทำอย่างงี้อย่า อย่า
เอามือจับเอามือจับให้มือก่อนเลย
อ้า
อุ้ย
พี่โบไม่ดีใจเหรอนี่อ่านว่าอะไรอ่ะอ่านว่าอะไรนี่อ่านว่าอะไร
ซูว่า พาซี่
เซอร์ไพรส์
แกล้งแกล้งหยอกหยอกหยอก
อ๋อ อ่ะยืนยืน
ไม่เอากลัวว่าขอยืนไกลๆเลยไม่เอาโบกลัวงั้นเจ๊เอามือเจ๊กับโบมาจับกันก่อนโบกลัวเอามือเอามืออย่างงี้เอามืออย่างงี้
อ่ะยืนไป ให้โบให้โบทำพิธีเปิด
จับเจ๊เอามือมา อ่ะหนึ่งสองสาม
ว้าว
อะไร
หน้าเปลี่ยนสี
นี่คือของโบหมดเลยนะ
บ้าให้ทำไม
เก็บเก็บเลยไม่ถ่ายแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
อ้าวเป็นเด็กดีไงช่วงเนี้ย
โอ้ยขอบคุณค่ะแจ้
ช่วงนี้ skincare หมดไหมกันแดดหมดไหมอะไรหมดไหมยาจะยาย้อมผมหมดไหม
หมดทุกอย่างเลย
อ่ะเดี๋ยวจัดให้เอาเอาอย่างเอาอย่างแรกเอาอย่างแรกก่อนนะที่แบบเป็น
ทำไมอะทำไมอะ
best seller ก่อนนะ
น้ำน้ำน้ำมันรถก็หมด
อ่ะอันแรกโบ Biore ยู วี Aqua Rich Watery Essence เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวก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 บอกเลยว่าอันนี้เป็นนวัตกรรมจากญี่ปุ่นปกป้องลึกระดับ micro essence เราไปแบบว่า beach
Beach
beach เราไปแบบเที่ยวอะไรเงี้ยก็คือแบบเติมได้เลยแบบว่าปกติปกติกันแดดเราควรเติมทุกกี่ชั่วโมงคะ
Travel อะนะเราไป Travel อะ ใส่
ใส่
สองถึงสามชั่วโมง อุ้ย you ต้อง love นะ
อย่างดีแหละ ใช่ I love I เคยใช้ไง
เนื้อนุ่มมาก
เฮ้ยเจ๊มันจะโดน makeup ปะ
เจ๊บอกแล้วว่ามันทาทำเนื้อได้
กลัวเหรอ
เออชัวร์เดี๋ยวทาให้เลย
กลัวมากเลยเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปงานต่อ
ชอบกลิ่นชอบเนื้อมากเป็นงานอะไรวะโควิด เฮ้ย หน้า glow ขึ้นมาเลยค่ะคุณน้อง
ทาดีๆเอาตบแรง
รู้ป่ะคอนเซ็ปต์ของเขาคืออะไร เขาเป็นกันแดดทาหน้า save คอลลาเจนตัวแม่หลอด
แล้วก็เป็นหลอดฟ้ายอดฮิต
ถูกต้อง รู้ได้ไงอ่ะ
ใช่เคยใช้
ใช้ไปทำอะไร
หลอดฟ้าเบื้องบน กว้างไกลสุดสายตา
เอาที่สบายใจ แล้วเขาเนี่ยเป็นสูตรน้ำเป็นเนื้อ essence ช่วยกันน้ำกันเหงื่อด้วยเหมาะกันไป
บ้าไม่เชื่อไม่เชื่อเอาน้ำมาล้อเล่นล้อเล่น เฮ้ยเขามีนวัตกรรมอะไรนะไมไมโครอะไรนะเฟนเฟนอะไรนะ
Micro Defense ค่ะ
ใช่เหมือนเคยอ่านเจอ
นี่ทุกวันนี้เราใส่แมส ใส่แมสก็ทาทับได้สบายผิวขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร ราคา สี่ร้อยยี่สิบ บาท
บ้า
สี่ร้อยยี่สิบ บาท แล้วก็มีอีกขนาดหนึ่งก็คือ แปดสิบห้ามิลลิลิตร
เท่าไหร่
ราคาแบบว่าไซส์ใหญ่สุดคุ้ม ราคา หกร้อยห้าสิบบาทค่ะทุกคน
แล้วขอตัวนี้บ้างดิ
ใช่โบเพราะว่าตัวต่อไปตัวนี้ Biore ยู วี Anti Pollution Body Care Serum จะบอกว่าอันเนี้ยเป็นกันแดดทาผิวกายที่เป็น three in one ไอ้นี่ที่จัดให้โบหมดเลยนะ
โอ้โหจะใช้หมดไหมเนี่ย
รักพี่คนนี้ไหม
เจ๊ โบคงไม่ต้อง โมไม่ต้องแบบ
ไม่เอาดีกว่าเก็บไว้ใช้เองดีกว่ารำคาญ
โอ้ล้อเล่นล้อเล่นโบรักอยู่นะ
จะบอกว่าที่เขาเป็น three in one ก็คือกันแดดกันฝุ่นบำรุงผิว นี่ทาแล้ว อุ๊ย มีความเข้มข้นนะ
เฮ้ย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 ขอทาไปออกเดทได้ปะ
ไม่ให้ได้ปะ จะบอกว่าตัวนี้คุณสมบัติเหมือนกันแดดหน้าเลย เป็นเนื้อเซรั่มบางเบา ไม่เหนียวเหนอะหนะลองให้แล้วทุกคน
ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้ลองคือตัวเหมือนกันเลย
นี่พอแห้งปุ๊บก็คือเซ็ตเข้ากับผิวเลย แล้วจะบอกว่าสูตรนี้กันน้ำกันเหงื่อจ้ะ ตัวนี้เนี่ยมีเกราะป้องกันจากมลภาวะภายนอกเป็น anti pollution shield แล้วก็จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยสามารถเป็น daily use ใช้ได้ทุกวัน ยังไม่จบเท่านั้นค่ะโบ
อะไรอีกนะ
เพราะว่าในหนึ่งซีรีส์นี่คือหนึ่งซีรีส์ของเขานะ มีทั้งหมด
จริงเหรอ
มีทั้งหมดสามสูตรด้วยกัน เลือกแต่ความต้องการของแต่ละคนของแต่ละผิวเลย อ่ะ อันแรกเป็นสูตรนี้เลยทุกคนกระจ่างใสก็คือแบรนด์เขาเคลมว่าตัวนี้ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยขาวขึ้นใน สิบสี่ วัน เป็นสูตร Intensive White เลยก็คือเป็นหลอดสีชมพูแบบนี้นี่ Intensive White
ผิวดูกระจ่างใสมั่นใจ double block
ถูกต้อง อ่ะ อันที่สองโบต้องการความเย็นสดชื่นบ้างเวลาที่แบบว่า
เวลาไป beach ไปแบบว่าข้างนอกต้องการให้แบบทาครีมกันแดดแล้วผิวสดชื่นปะ
มันต้องอยู่แล้วอะ
Refresh Bright นะคะทุกคน อ่ะ ลอง ทำไมเวลาที่รีวิวเรารู้สึกเหมือนพี่คนนั้นเลยอะวิหอมมาก
โอ้ เฮ้ย ตัวนี้เย็นมากเลยว่ะ
วิอันนี้ดีมากทุกคน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยทาแล้วผิวจะเย็นไม่แสบร้อน ก็คือตัวนี้เนี่ยมีสารสกัดจากแตงกวาด้วย
ใช่
อ่ะ สูตรที่สามเป็นอะไรคะโบ
ตัวนี้นะคะคือ Age Defense นะคะ
ใช่ ตัวนี้ช่วยอะไร
ชะลอผิวแก่แลดูอ่อนเยาว์อันนี้บอกกับแจนะ
ตัวนี้ก็คือจะช่วยในเรื่องของผิวฉ่ำน้ำแห้งเสียเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามี hyaluronic acid รู้จักใช่ไหมคะ
รู้จักอันเนี้ยโบได้ยินจะ
อ่ะคืออะไร รับบทนางวิเคราะห์อ่ะ
เซลล์ใต้ผิวหนังของเราเนี่ยไม่สามารถผลิตอ่าความชุ่มชื้นเข้ามาได้แล้วเพราะฉะนั้นที่
ถูกต้อง สิ่งที่เราทำคืออะไร เราทาเพิ่มเข้าไป
เราต้องทาเพิ่มเข้าไปเราต้องบำรุงตัวเองมากขึ้น
และที่สำคัญ มีวิตามิน อี ด้วย
E เหรอ
วิตามิน อี
ใช่วิตามิน E ด้วยนะคะ
ใช่ หลอดนี้ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ให้ทายเท่าไหร่ที่เจ๊จัดให้โบ
ห้าสิบกรัมสี่ร้อยยี่สิบที่เป็นทาหน้าใช่ไหมโบขอทาย
สองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น
โบขอทายไง
ไปซื้อกันนะคะทุกคนหลอดละสองร้อยเก้าสิบบาทลดอันนี้ลดบอกเลย ตัวต่อไปบอกเลยว่าอันนี้คือ
เจ๊ยังไม่หมดอีกเหรอ
แจ้คือสายเปย์เคยดูอิ่มจังตังแจ้ไหม เดี๋ยวนี้บอกให้ว่ามีชื่อว่า Biore ยู วี Aqua Rich Light Up Essence เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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  จะบอกเลยว่า
บวกบวกบวกสี่บวก
สิ่งที่ดีของ Biore สี่บวก จะบอกว่าอันเนี้ยเป็นสินค้าใหม่จากญี่ปุ่นเลยโบ บอกเลยว่าแพ็กเกจนี้คือเอาไปเลยสิบ
ขออันนี้ขอมีกี่อัน
ไม่ให้ นี่บอกเลยว่าเนื้อบางเบามากทุกคนแล้วคือแบบ
เฮ้ยมันพกดีอ่ะ
คืออันนี้คือบิวบอกเลยว่าคือที่สุดของแจ้ตัวนี้เป็นกันแดดเนื้อ essence อีกแล้ว แล้วกลิ่นคือหอมมากทุกคนเป็นเนื้อ essence บางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะเลยเคยใช้แล้วอันนี้เขามีเทคโนโลยีกระจายแสงที่ชื่อว่า Light Reflection Control
Reflection เหรอ
ใช่ Control จะบอกว่าสิ่งที่ดีงามของเขาคืออะไรปะโบ คืออะไรปะคือไม่ว่าจะสีผิวไหนเนี่ยก็สามารถปรับให้ดูกระจ่างใสได้ไม่วอกไม่ลอย นี่คือคุณสมบัติของเขาขนาด เจ็ดสิบมิลลิลิตร ราคาเท่าไหร่
อีกแล้วเหรอสี่ร้อยเก้าแปด
สี่ร้อยห้าสิบแปด เฮ้ย เกือบถูกอีกบาทนึง สี่ร้อยห้าสิบเก้าบาท
จริงปะเนี่ยซื้อหวยเลยนะทุกคนสี่เก้าแปดอ่ะ
ใช่ สี่ห้าเก้า
หมายถึงโบพูดผิดไงให้มันเป็นสี่เก้าแปดไง
อ๋อ จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่น เป็นโปรโมชั่น Tops Beauty Bazaar ตั้งแต่วันที่ สิบสี่
อย่าบอกอย่าบอก
สิบสี่ กรกฎาคม
อย่าบอกนะ
ถึง สิบ สิงหา
อย่าบอก
ลดราคา
อย่าบอก
เป็นโปร จากราคา สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาทเหลือเท่าไหร่ เหลือ สี่ร้อยสามสิบห้า บาทค่ะ ต่อกันที่product ตัวต่อไปเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยก็คงจะแบบว่าลุ้นระทึกไปกับเราอะไร
ระทึกมาก
เจ๊จัดมาให้
โบทุกสูตรทุกอย่างทุกเนื้อแล้ว
เฮ้ยหยิบออกมาได้ยังไงอะบอกชื่อก่อนตัวนี้เนี่ยเขามีชื่อว่า Biore ยู วี Barrier Me Gentle Milk เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกเป็นสินค้าใหม่จากญี่ปุ่นนะคะ ใหม่ล่าสุด จะบอกว่าสิ่งที่เลิศของเขาคืออะไรรู้ไหมโบนี่เป็นเนื้อน้ำนมแบบนี้เลยเพื่อนๆ
อืม
เนื้อน้ำนมแล้วก็บางเบามากๆแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็คือเหมาะสำหรับผิวที่แพ้ง่าย แล้วก็สิ่งที่ดีคือนอกจากกันแดดกันเหงื่อคือไม่เหนียวเหนอะหนะอีกเช่นกันนะคะ ผ่านการทดสอบแล้วจาก Allergy Test นะคะทุกคน แล้วตัวนี้เนี่ยก็คือไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสีไม่มีพาราเบนนะคะทุกคนอ่ะขนาดเท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่อ่ะให้ทาย
สี่ร้อยห้าสิบเก้า
เฮ้ยรู้ได้ไง
เพราะว่าเท่ากับอันแล้ว
ใช่เท่ากับที่แล้วเลยแล้วตอนนี้มีโปรโมชั่น
ที่สำคัญมีโปรโมชั่นนะคะตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะคะถึง สิบ สิงหาคมจากราคา สี่ร้อยห้าสิบเก้า นะคะตอนนี้ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบห้า บาท
เฮ้ย บอกเลยว่าอันนี้คือเด็ดดวงพงอะไรมาก
บขอคืนนี้เลย
ไม่มีทางที่เจ๊จะไม่มอบสิ่งดีๆให้โบ Biore Makeup Remover Perfect Cleansing Water Acne Care เหมาะสำหรับคนที่เป็นสิว ก็คืออันนี้เป็น cleansing น้ำเกลือนะคะทุกคน สิ่งที่เด่นๆเลยเขาสามารถเช็ดทำความสะอาดเมคอัพเราได้หมดจด บอกเลยว่าใครที่เป็นสิวนะ แล้วอยากแต่งหน้านะ ชอบแต่งหน้าใช้ตัวนี้ จะบอกว่าคุณสมบัติของเขาคือดูดจับความมัน แล้วก็สิ่งสกปรกที่อยู่ตะลุมขนนี่เช็ดแบบนี้ น้องเช็ดแบบนี้นะ หมดเกลี้ยง เช็ดเลยเห็นไหมออกหมดจด ลดการสะสมของแบคทีเรียด้วยลดสิ่งลดการสะสมของสิ่งอุดตันสิ่งสกปรกที่อุดตันรูขุมขนก็สามารถช่วยด้วยนะคะทุกคน
สุดอะ
บอกเลยว่าสุดแล้วก็จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยอ่อนโยนไม่ทำร้ายผิวฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆถามว่าเฮ้ย
หนูผิวแพ้ง่ายหนูเป็นสิวใช้ได้ไหม
ทุกคนต้องแคปนะคะแล้วก็ไปตามนะคะตัวนี้ก็คือแบบเหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวผิวแพ้ง่ายนะคะทุกคนและที่สำคัญโปรโมชั่นค่ะโปรโมชั่นของอะไรของอะไร
โปรโมชั่นอีกแล้ว โปรโมชั่นของ Tops Beauty Bazaar นะคะ
ถูกต้อง
ตั้งแต่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมถึง สิบ สิงหาคมเท่านั้น
มีอะไรเกิดขึ้นมีอะไรเกิดขึ้น
มีโปรโมชั่นอีกแล้ว จากราคาเท่าไหร่
จากสองร้อยสี่สิบเก้า
เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
ถูกต้องมามี cleansing แล้วมีอะไรมีอะไร
โฟมล้างหน้า
อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ดูตัวนี้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวบอกชื่อเขาก่อน Biore Speedy Micellar Cleansing Acne Care จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นโฟมล้างเมคอัพสิ่งสกปรกแล้วก็ล้างความมันของเราให้หายออกไปและที่สำคัญเนี่ยมลภาวะต่างๆที่เราต้องเจอแต่ละวันเหมือนกันเหมือนที่บอกพวกฝุ่นก็คือขจัดได้หมดสิ้นนะคะทุกคนในหลอดเดียวอาจจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าต้องการลดขั้นตอนในการล้างหน้าล้างเมคอัพต่างๆเหมาะสำหรับในวันที่เรารีบๆ
ใช่ ใช่ คือไม่ต้องใช้รีมูเวอร์เลย
ง่วงมากรีบนอนจัดอะไร
จัดนี่เลยโฟมล้างหน้าของบิโอเล
จัดเลย Speedy แล้วที่สำคัญลดการสะสมของ
อย่าบอกนะ
ลดการสะสมของแบคทีเรียด้วย
อย่าบอก
ช่วยลดสาเหตุของการเกิดสิวจากการใส่แมส
มีโปรโมชั่นของ Tops Beauty Bazaar อีกแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมถึง สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีโปรโมชั่นอีกแล้ว เพราะว่าให้ไทยนี่เท่าไหร่
ร้อยยี่สิบ
ถูก
เหลือเท่าไหร่
เก้าสิบเก้า บาท
อ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปสิ่งที่โบชอบที่สุดที่เจ๊รู้ใจโบโบชอบอะไร
อะไรเอ่ย โบทำสีผมมาหลายรอบ
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
อย่าบอกนะ
เออลีเซ่เนี่ยเป็นโฟมครีมเปลี่ยนสีผมต้องบอกก่อนว่าโบเคยดูคลิปเจ๊ไหมที่เจ๊เคยเล่าให้โบฟัง
เคยแจ๊เคยไปแคมป์อะ
เคยไปเขาใหญ่กับเขาไปกับแบรนด์เขาแล้วสิ่ง
ซอฟต์บราวน์
สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเพื่อนๆไป search ว่า Bew Varaporn แล้วก็ย้อมผม เจ๊ไปคนเดียวเจ๊ย้อมคนเดียวแล้วก็ถ่ายเองสิ่งที่ดีงามของเขาคือว่าเขาเนี่ยเป็น easy ดี ไอ วาย ย้อมผมเองง่ายๆได้ที่บ้าน
เป็น Natural Series
อ่ะชื่อเต็มของเขาคือ Lise Creamy Bubble Color Milk Tea Brown นี้เป็นน้ำตาลชานมคือปกติแล้วเนี่ย
สิ่งสีที่ฮอตฮิตที่สุดของเราคือสีน้ำตาล แต่ว่าเฉดน้ำตาลของลิเซ่เนี่ยไม่เหมือนที่อื่นเพราะว่า
เป็นเฉดที่แบบว่าดูเป็นธรรมชาติแล้วก็มีหลายเฉดเช่นอันนี้เป็นอะไร Milk Tea Brown เป็นน้ำตาลแบบว่าทำให้เราแบบเหมาะกับสวานอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะบอกว่าอันเนี้ยโฟมเขาหนามาก
ใช่
หนากว่าเดิมสี่เท่า
โฟมกับหน้าแจ้ใครหนาวกัน
verse โฟม
โฟม
เพราะว่าหนาสี่เท่าน่าจะหนาหนึ่งเท่า
อ่ะ สิบ
เหมาะกับช่วงนี้ไหม
เหมาะกับช่วงนี้ดิเพราะว่าไปร้านทำผมไม่ได้ไง
เพราะว่าอะไร เราต้องสร้างความมั่นใจถึงแม้เราจะอยู่บ้านแต่เราก็ต้องมั่นใจเราต้องเปลี่ยนสีผมเปลี่ยนอะไรให้กับตัวเองเปลี่ยนแปลง
จริงๆแล้วมีคนบอกว่า เฮ้ยช่วงกักตัวไม่เห็นต้องดูแลตัวเองเลย เราอยู่บ้านจะทำเอง
ไม่ได้
เราเป็นสายโซเชียล
ฉะนั้นเนี่ย รู้ไหมว่ารูปที่ไลค์ในไอจีเยอะที่สุดจะเป็นรูปเกี่ยวกับผม สีผม
สีน้ำตาลของลิเซ่เนี่ยถึงแม้จะดูเป็นสีน้ำตาลเหมือนกันแต่ไม่เหมือนใครนะจ๊ะเพราะว่านี่อย่างนี้ Soft brown เป็นสีน้ำตาลหม่น
Round
สีน้ำตาลหม่น
sub round
เหมาะกับผู้หญิงที่แบบว่าลุคหวานๆก็ได้ เปรี้ยวๆก็ได้
อ้าวงั้นโบ
หรือเป็นสาวมันๆเท่ๆก็ได้อะอย่างของโบเป็นไรถ้าเป็นสาว
soft round
milk tea brown ของโบจะเป็นยังไง เป็นน้ำตาลแบบชานม
ว้าว
เป็นผู้หญิงที่แบบน่า
มีไข่มุกไหม
น่ากินอ่ะดูมึงดูดิ
อยากกิน อร่อย
เป็นสาวอ่อนหวาน ละมุนอ่อนโยน จะบอกว่าก่อนอื่นถ้าโบอยากรู้ว่าเฮ้ยสีไหนเหมาะกับโบหรือเปล่า
บ้าบ้าบ้าทำไม
มาลองเปลี่ยนสีผมในเว็บไซต์ได้
ไม่เอาโบเพิ่งย้อมมา เดี๋ยวมันเสีย
เข้าไปเลยเข้าไปเลยในแบบเว็บของลิเซ่นะ นี่ อ่ะให้โบก่อน อ่ะต่อไป นี่ก็ได้มาแล้วใช่ปะ
บ้า ยังไงต่อ
แล้วเราเลือกกล่อง นี่เลือกกล่องตรงนี้ กล่องว่าเราจะเลือกสีไหน เห็นปะ
ไหน
เปลี่ยนแล้วนี่ไงไม่เห็นหรอ
ไหนวะ เฮ้ย แล้วเขาเปลี่ยนแบบไม่เวอร์นะ เปลี่ยนแบบให้เข้ากับพื้นฐานสีผมเราจริงๆนะ
ใช่ เอาสีอะไรตะกี้สีอะไร
soft brown
แล้วจะบอกว่ามีสีให้เลือกเยอะมาก ดู สีน้ำเงินก็มีเนี่ย อ่ะ soft brown เป็นอย่างนี้ นี่
เฮ้ยดีนะ เราสามารถแต่งหน้าแต่งตัวเวลาแบบว่าเราจะไปไหนนี่นะคือเราเราสามารถใช้เว็บไซต์นี้ได้เลยนะ
ใช่ แล้ว save save รูปได้ด้วยเนี่ยเห็นปะ save ได้ด้วย
เฮ้ยดีว่ะ
อ่ะที่สำคัญจุๆนะ นี่คือ อันนี้คือจริงๆอ่ะแม่ชอบมาก แม่ชอบย้อมผมเองปิดผมขาวเอง
อ่ะใช่ใช่ใช่
อันเนี้ยเอามาซื้อฝากแม่ในเทศกาลวันแม่ได้เลยนะคะทุกคน อันนี้มีชื่อว่า Lise Brone Creamy Foam Color ก็คืออันเนี้ยเรียกง่ายๆว่าเป็นโฟมเปลี่ยนสีผมรุ่นปิดผมขาว
ดีอ่ะเหมาะกับสำหรับแม่เราเนาะ
อ่ะ เดี๋ยวเอาไปให้แม่คนละกล่อง
ที่สำคัญทุกคนมีโปรโมชั่นอีกแล้ว
ยี่สิบแปด กรกฎาคมถึง สิบ สิงหาคม
ใช่ ลดเหลือสองร้อยห้าสิบบาท
อันนี้เส้นผมมันไหม
มันมาก
จริงเหรอ
ใช่
งั้นเหมาะกับอันนี้แสดงว่าแจ้รู้ใจโบมาก เพราะว่าอันนี้คืออะไรรู้ไหม
อะไรอีกวะ
อันนี้เป็นแฟซ่า Fresh Up สูตร micellar เป็นแชมพูผสมน้ำแร่จากประเทศญี่ปุ่น สิ่งที่สำคัญคือเขากลิ่นหอมสะอาดสดชื่นทำให้ผมจัดทรงง่ายไม่ชี้ฟู
เป็นครูเหรอ ครู
มีสูตรอันนี้สูตร cool นะคะ สูตร cool ทำให้หนังศีรษะแบบ fresh
เหมาะสำหรับประเทศไทยช่วงนี้นะเพราะร้อนมาก
อากาศใช่ถูกต้องหนังศีรษะเราก็จะแบบหอมแล้วก็สดชื่นขึ้นมาเลย มีโปรโมชั่นโบบอกเพื่อนๆไป
มีโปรโมชั่นนะคะ ตั้งแต่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่ไม่บอกให้ถ่ายว่าเหลือเท่าไหร่
เก้าสิบเก้าบาท สิ่งที่สำคัญนอกจากจะมาเซอร์ไพรส์โบแล้ว สิ่งที่โบจะฝากเพื่อนๆเลยคืออะไรปะโบจะฝากโปรโมชั่นเพราะว่าจริงๆในสินค้า beauty เนี่ยลดเยอะมากรู้ว่าโบโบต้องบอกเพื่อนๆเลยนะว่าลดเยอะมากๆในงาน
ใช่ เท่าที่ฟังแจ้มาก็ลดเยอะจริงๆ
ใช่ในงาน Beauty Bazaar ของ Tops ที่เขาจัดขึ้นนะคะ ทุกคนเป็นการ Shopping ออนไลน์ที่ยิ่งใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ตั้งแต่ สิบสี่ กรกฎาคมถึง สิบ สิงหาคมนี้ บอกเลยว่าลดเยอะมากๆช็อปให้จุใจเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ เรา
ไม่ต้องออกจากบ้านไปไหน Shopping ออนไลน์ก็ลดราคาได้เหมือนกันแถมไม่ต้องเปลืองค่าน้ำมันออกไปข้างนอก
ใช่เพราะว่าช่วงนี้มันก็ ใช่เพราะว่าช่วงนี้อะเนาะ
อ่ะนี่คือผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของ Biore กับ Rize ที่แจ้งมาฝากโบ
เอ้ ย
ดีไหม
ดี
บอกเลยว่าไม่ต้องใช้ครีมกันแดดอีกยาวๆ love ไหม
ขอหมดเลยได้ไหม
ด่วนโบรวบแล้ว
<laughs>
รู้สึกไงตั้งแต่ต้นคลิปอ่ะรู้ไหมว่าจะจะแกล้งแล้วเซอร์ไพรส์รู้ไหมเข้าสู่ช่วงชีวิตมันเศร้าขอเล่าเข้มๆ
คือเอาจริงป่ะ
คือตอนแรกก็แค่แบบว่าแบบตอนแรกก็แค่เล่นกันแล้วแบบอืมไม่ไม่ได้คิดว่าแบบจะมีอะไรแบบนี้ไง อืมแล้วเป็นยังไงพอมีอะไรแบบนี้ก็คือ ไม่อยากได้ มันไม่มีใครดีเท่าครอบครัวเราหรอกเว้ย มันคือที่สุดแล้วเว้ยมันแบบ เออขอบคุณมากเว้ยแบบ
นี่นั่นแหละทุกคนลดเยอะมากนะคะไปช็อปกันนะคะทุกคนตุนได้ตุนช็อปได้ช็อปบอกเลยว่ามันแน่ๆเพราะว่าของ beauty นี่คือลดเยอะมากๆอ่ะมาให้น้องโบไปเลยค่ะ
นี่มันรวบไปทีเดียวหมดได้ยัง
เฮ้ยมันถือมันรูปไป โอเคทุกคนวันนี้ก็เซอร์ไพรส์น้องโบอ่ะพกกลับบ้านไปเลยนะ
โอเค
ยกกลับบ้านไปเลย แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะทุกคนเราจะมาอิ่มจังตังเจ้หรือว่าจะมาแบบเปย์อะไรอีกนะคะก็เดี๋ยวรอดูนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะทุกคน บาย